ตอนที่สี่สิบหก หลังจากที่เดินเข้าห้องนอนมาอัษฎาก็ไม่ได้พูดอะไรกับภูมินทร์อีกเลย อัษฎาก็เดินเข้ามาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วลงมานอนที่เตียงกว้าง ภูมินทร์ที่ยังคงนั่งดื่มอยู่ที่โซฟาภายในห้องก็ได้แต่มองอย่าง ฉุนๆ ก่อนจะลุกไปอาบน้ำบ้าง พอเสร็จก็มานอนข้างๆคนรักแต่ขยับออกห่างพอสมควร ทั้งสอง ต่างนอนหันหลังให้กัน ภูมินทร์ก็นอนพลิกไปพลิกมา ตายังคงปิดอยู่อย่างนั้น ไฟหัวเตียงสีส้มอ่อน พอจะทำให้ ได้เห็นบรรยากาศภายในห้องนอน ภูมินทร์ก็ลุกขึ้นมานั่งแล้วมองอัษฎาที่นอนหลับตาสนิท ใจคอจะไม่ถามกันบ้างเลยหรือไงนะ ภูมินทร์ก็บ่นขึ้นเบาๆ ก่อนจะลุกไปรินเหล้าที่ถือขึ้นมาด้วย ใส่แก้วกระดกอีก จะกินให้ตายเลยหรือไงฮะภูมิ เสียงอัษฎาก็ดังขึ้น ภูมินทร์ก็หันไปมอง ก็เห็นอัษฎานอนหันข้างมามองตัวเอง เรื่องของผมอาจไม่ต้องมาใส่ใจหรอก ภูมินทร์ก็ตอบเสียงขุ่นๆ ตกลงไม่อยากให้ใส่ใจใช่ไหม อัษฎาก็ถามขึ้น แต่ภูมินทร์ทำเป็นนิ่ง ไม่ตอบ งั้นก็ตามใจ อัษฎาก็พูดขึ้นสั้นๆ ก่อนจะหันไปนอนเหมือนเดิม ทำเอาภูมินทร์หน้าเหวอ เพราะคิดว่า คนรักจะอ้อน จะง้อเหมือนเช่นทุกที ภูมินทร์ไม่รู้ว่าอะไรทำให้คนรักของตัวเองเปลี่ยนจากคนที่ขี้กลัวอ่อนแอมาเป็นคน กล้าแกร่งแบบนี้ ภูมินทร์ก็ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นสักพักก่อนจะวางแก้วเหล้าแล้วเดินมานอนที่ข้างเตียง มือแข็งก็คว้าเอวคนรักมากอดทันที อัดครับ อัดเป็นอะไร ทำไมเมินผมแบบนี้ ทำไมไม่เอาใจผมเหมือนทุกทีล่ะ ในที่สุดภูมินทร์ก็เป็นฝ่ายทนไม่ไหวต้องมาง้อคนรัก ภูมิ ปล่อยสิ ผมอึดอัด อัษฎาก็บอกพร้อมกับแกะมือของภูมินทร์ออก แต่ภูมินทร์ไม่ยอม ไม่ปล่อย อัดก็บอกผมมาก่อนสิ ภูมินทร์ก็พูดขึ้นด้วยเสียงแข็งๆ อัษฎาก็นิ่งก่อนจะพลิกตัว มาหาคนรัก ก็เพราะทำตัวแบบนี้ไง อัษฎาก็ว่ากลับไป ภูมินทร์ก็ทำหน้างง ทำอะไร ผมทำอะไรหรอ ภูมินทร์ก็ถาม เพราะไม่รู้จริงๆ ตั้งแต่ก่อนที่เราจะคบกัน ภูมิก็ชอบบังคับผมมาตลอด ไม่ว่าภูมิอยากได้อะไร หรืออยากใช้อะไรก็เรียกผมทุกครั้ง พอคบกัน ภูมิก็ยังเหมือนเดิม เอาแต่ใจชอบใช้ชอบบังคับ ทำไมต้องเป็นผมที่ต้องเอาใจ ทำไมต้องเป็นผมที่ต้องง้อทุกครั้ง อัษฎาก็พูดออกมาเป็นชุด ภูมิเคยที่จะเอาใจผมบ้างไหม เคยฟังความคิดเห็นของผมบ้างไหม วันๆ ก็คิดว่าความคิดของตัวเองนั้นถูกเสมอ อัษฎายังคงว่าต่อ เอ่อ อัดเก็บกดอะไรครับเนี่ย ภูมินทร์ก็ถามเสียงอ่อย ก็อย่างวันนี้ไง ผมจะไปซื้อของกับคุณเตชิต แต่ภูมิก็จะให้ผมอยู่ นี่ผมกระดิกตัวไหนไม่ได้ ไปไหนไม่ได้เลยหรือไง พอผมยืนยันจะไป ภูมิก็ทำท่าไม่พอใจทันที นี่ผมไปซื้อของกับคุณเตชิต คุณธันนะ ไม่ได้ไปเที่ยวหาสามีใหม่ อัษฎาก็ว่าออกมา ไม่รู้ล่ะ ถ้าอยากให้ผมกลับมาเป็นเหมือนเดิมต่อแต่นี้ไป ภูมิต้องฟังผมบ้าง เอาใจผม ห้ามเอาแต่ใจตัวเอง อัษฎาก็เสนอ ภูมินทร์ก็ยิ้มเหย เมื่อรู้สาเหตุของความเมินเฉยของคนรัก พอได้พูดทีพูดเป็นชุดเลยนะอัศ ภูมินทร์ก็พูดเบาๆกับตัวเอง ว่าไงล่ะ อัษฎาก็ถามซ้ำ ค่ะค่ะครับ เอายังไงก็ได้แล้วแต่อัดเลยครับ ภูมินทร์ก็รีบบอก อัษฎาก็ยิ้มกว้างออกมา ดีมาก แบบเนี้ยค่อยน่าให้รางวัลหน่อย อัษฎาก็พูดบอกก่อนจะแกยิ้มในใจเมื่อนึกถึงเตวิท ตอนไปซื้อของอัษฎามาปรึกษาเตวิทเรื่องของภูมินทร์ที่ยังคงทำตัวเอาแต่ใจชอบบังคับ เตวิทจึงเสนอให้อัษฎาทำตัวเย็นชาใส่ภูมินทร์ ทำเป็นไม่สนใจไม่ใส่ใจ ตอนแรกอัษฎาก็กลัวว่าภูมินทร์จะโกรธแล้วใช้กำลังกับตัวเอง แต่พอเห็นสีหน้าของภูมินทร์ที่ทำหน้าเศร้าๆเวลาไม่มีใครเห็น ก็นึกมั่นใจในแผนของเตวิทขึ้นมา รางวัลอะไรครับ ภูมินทร์ก็ถาม อัษฎาก็ยิ้มน้อยๆ เต เตยังคงอยู่ครับพี่กรณ์ เตยังคงกังวลอยู่ครับพี่กรณ์ เตวิทยังคงบอกออกมาก่อนจะลดมือลงมาแล้วก้มหน้างด กังวลอะไรครับ กรณ์ก็จับมือของเตวิทมากุม แล้วเมียพี่ล่ะครับ ถ้าเขารู้พี่จะทำยังไง เตวิทก็ถามขึ้น ลีน่าน่ะเหรอ พี่คบเขาก็เพื่อความก้าวหน้าและเงินเท่านั้น ทั้งหมดที่พี่สร้างตัวขึ้นมา ก็เพื่อที่จะมาตั้งหลักกับใครสักคน กรณ์ก็บอกพร้อมเชยคางมนขึ้นมามองตา เหมือนกับสื่อให้เตวิทรู้ว่าใครสักคนที่เขาพูดถึง ก็คือเตวิท กรณ์ก็ก้มหน้าลงมาใกล้ๆกับเตวิท แต่เตวิทก็ยกมือขึ้นมาปิดปากกรณ์ไว้ งั้นเตก็ตกลงครับ เราสองคนกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ เตจะเลิกกับธัน เตวิทก็บอกออกมา กรณ์ก็ยิ้มกว้างขึ้นมาทันทีพร้อมกับทั้งกอดเตวิทเอาไว้แน่น พี่ดีใจนะที่เตให้โอกาสพี่ กรก็พูดพร้อมรอยยิ้ม เตวิทก็ดันกรออกช้าๆ งั้นเราสองคนฉลองกันหน่อยดีไหมครับ แล้วเราค่อยไปต่อกันที่บ้านของพี่ เตวิทก็บอกพร้อมกับมองกรด้วยสายตายั่วๆ ซึ่งกรมองแล้วถึงกับยิ้มให้กับเตวิทคนใหม่จริงๆ เตวิทก็ รินเหล้ามาสองแก้วแล้วส่งให้กร ดื่มให้กับความรักของเรา อีกครั้ง กรก็พูดก่อนจะกระดกแก้วเหล้าจนหมด พอๆกับเตวิทก่อนที่ทั้งสองจะเดินโอบกันเข้าไปในบ้านพักของกร กรก็พาเตวิทเข้าไปในห้องแล้วดันเตวิทมาที่เตียงนอนกว้างๆนั้น เตขอเข้าห้องน้ำสักครู่นะครับ เตวิทก็บอกยิ้มๆก่อนจะเดินหันหลังถอดเสื้อคลุมออกจากตัว กรถึงกับตะลึงเมื่อชุดที่เตวิทใส่นอนมันบางจนแทบจะเห็นสัดส่วนทุกอณู เตวิทก็หันมายิ้มให้น้อยๆก่อนจะเดินเข้าห้องน้ำ เวลาผ่านไปสักพักเตวิทก็เดินออกมา เตวิทตรงไปที่เตียงกว้าง ซึ่งตอนนี้กรนอนรออยู่บนเตียงเรียบร้อยแล้ว เตวิทก็ยิ้ม กริ่มก่อนจะคลานขึ้นบนเตียงช้าๆ เต เสียงเรียกเตวิทดังขึ้น เตวิทหันไปมองด้วยความตกใจ ท ธัน ตกใจหมดเลย เรียกเสียงดังทำไมเนี่ย เตวิทก็ถามขึ้นก่อนจะหันไปมองกรที่นอนหลับอยู่บนเตียง ก็ผมนึกว่าเตจะลักหลับไอ้กรมันซะอีก ธันวาก็ถามยิ้มยิ้ม บ้าหรือไง มานี่เลย มาช่วยเตหน่อยสิ เตวิทก็เรียกคนรัก ธันวาก็เดินมาหยิบผ้าคลุมให้เตวิทใส่ ก่อนจะขึ้นไปนั่งบนเตียง ลงทุนมากไปหรือเปล่าครับที่รัก ธันวาก็ถามขึ้น ขณะจัดแจงตามที่เตวิทต้องการ สงสัยเตต้องอาบน้ำอีกรอบแล้วล่ะเนี่ย ไม่ไหว มือไวสุดๆ เตวิทก็บอกพร้อมกับทำหน้าขนลุก เออ ว่าแต่ทางธันล่ะ โอเคไหม เตวิทก็ถามขึ้นบ้าง มือฉันนี้ละครับ ธันวาก็บอกยิ้มยิ้ม เตวิทก็เบะปากอย่างหมั่นไส้ มือฉันนี้ทำอะไรไปถึงไหนหรือเปล่าฮะ เตวิทก็ถามเสียงดุ ธันวาที่จัดแจงเสร็จก็เดินมากอดคนรักเอาไว้ ใครจะไปกล้า มีเมียดุซะขนาดนี้ ธันวาก็พูดพร้อมกับหอมแก้มใส่ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งสวีทกันมาช่วยกูกับวินก่อนเว้ย สถานการณ์แบบนี้ยังจะมาหวานกันอีก เสียงคิวก็พูดขึ้นก่อนจะเดินเข้ามาพร้อมกับกวินและใครอีกคน เตมึงมั่นใจนะว่าจะทำแบบนี้ กวินก็ถามขึ้นเพื่อความมั่นใจ อืม ทำไมล่ะวิน มึงไม่เคยได้ยินสุภาษิตไทยหรอ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เตวิทก็บอกยิ้มยิ้ม ก่อนจะช่วยกวิน จัดทุกอย่างตามที่ตัวเองต้องการ ตอนนี้ คนทั้งสี่คน ก็มายืนนิ่งอยู่ที่ปลายเตียง นกของมึงตัวใหญ่น่าดูเลยนะวะ <laughs> คิคิ กวินก็พูดยิ้มยิ้ม ให้ผมดูหน่อยสิว่ามัน จับตัวเตตรงไหนบ้างหรือเปล่า ธันวาก็ถามพร้อมกับหมุนตัวเตวิทไปมา นี่ธัน เอาที่ตรวจสอบลายนิ้วมือมาตรวจเลยดีไหม เตวิทก็ถามขึ้นยิ้มยิ้ม หลังจากที่ กลับขึ้นมา บนห้องนอนแล้ว ถ้ามีผมก็จะตรวจเดี๋ยวนี้แหละ บนตัวเตมีลายนิ้วมือมันกี่นิ้วนะ ผมจะหัก ให้ครบตามจำนวนเลย ธันวาก็บอกออกมา เตวิทก็ยิ้มขำก่อนจะลูบไปที่ใบหน้าคม หวงขนาดนั้นเชียว เตวิทก็ถามขึ้นยิ้มยิ้ม ก่อนจะนั่งลงบนตักแก่งของธันวาที่นั่งอยู่ที่ปลายเตียง แน่นอนสิครับ ของใคร ใครก็หวง ธันวาก็บอกพร้อมกับกอดเอวบางเอาไว้ ผมดีใจนะที่เตยอมบอกผม ตอนแรกที่เห็นเตเดินไปคุยกับมันน่ะ ผมอยากจะเดินไปต่อยมันจริงๆ ธันวาก็พูดขึ้นเสียงจริงจัง ส่วนเรื่องของพ่อเตผมจะให้ลูกน้องที่บริษัท ไปรับท่านไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะ ธันวาก็พูดบอก เตวิทก็นิ่งไปนิด แล้วแต่ธันก็แล้วกัน เออว่าแต่ ธันลุกออกไปตอนไหนหรอ เตวิทก็ถามขึ้น พอเตลุกมาหอมแก้มผม แล้วเดินออกไป ผมก็ลุกตามขึ้นมานั่นแหละ ธันวาก็บอกก่อนจะนึกถึงเหตุการณ์เมื่อตอนที่ขึ้นห้อง หลังจากเล่นน้ำทะเลแล้ว ภาพตัดไปนะคะ จะเล่าย้อนให้ฟัง ธันไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเตเตรียมชุดนอนไว้ให้ เตวิทก็บอกไม่จนกว่าเตจะบอกผม ว่าไปคุยอะไรกับไอ้กรณ์ ธันวาก็เสียงดังใส่คนรัก เตวิทก็หันมามองหน้าอย่างฉุนๆ ก็ไปอาบน้ำก่อนสิ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แล้วก็ถ้าแต่งตัวเสร็จแล้วก็ไปเรียกวินกับคิวมาที่ห้องด้วย จะได้คุยทีเดียวไปเลย เตวิทก็เสียงดังใส่บ้าง ธันวาถึงกับงง ยังจะมองอีกไปอาบน้ำเลย เตวิทก็ไล่พร้อมกับดันคนรักเข้าห้องน้ำไป ซึ่งธันวาก็เข้าไปแบบงงๆ หลังจากที่อาบน้ำแล้ว ตามกวินกับคิวมาที่ห้องเรียบร้อยแล้ว เตวิทก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ธันวาและเพื่อนอีกสองคนฟัง และขอให้ทุกคน ทำตามแผนที่วางเอาไว้ด้วย หลังจากตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ก็ย้ายกันมาพักผ่อนเพื่อรอเวลา พี่ธัน ขอเตไว้เมื่อเช้าอย่าพึ่งได้ไหม ที่ธันขอเตไว้เมื่อเช้าอย่าพึ่งได้ไหม เตวิทบอกคนรักขณะขึ้นไปนอนบนเตียงกว้าง ได้สิครับ ไว้รอให้ทำอะไรเสร็จก่อนก็ได้ ธันวาก็บอกแล้วดึงเตวิทมากอด เตครับ เตลืมอะไรหรือเปล่า ธันวาก็ถามขึ้นเมื่อนึกย้อนไปถึงช่วงตอนหัวค่ำ ลืมอะไรหรอ เตวิทก็ถามบ้าง ธันวาก็มองคนรักด้วยสายตาแพรวๆ เตวิทเริ่มเข้าใจก่อนจะยกมือมาโอบรอบคอของธันวา อ๋อไม่ลืมหรอก จำได้สิ เตวิทก็บอกเสียงหวาน ธันวาก็ยิ้มกริ่ม ก่อนจะโอบเอวบางให้ขยับมาแนบชิดตัวเองมากขึ้น ริมฝีปากของทั้งคู่ก็โน้มเข้าหากันทันที ลิ้นร้อนก็ทำหน้าที่อย่างว่องไว ซึ่งเตวิทก็อำนวยความสะดวกได้อย่างเต็มที่ ลิ้นของคนทั้งคู่รัดพันไปมาอย่างเร่าร้อน ต่างไม่มีใครยอมใคร มือร้อนก็บีบเค้น เตวิทยังหมั่นเขี้ยว เตวิทก็ผ่านลิ้นร้อน วนรอบลิ้นเล็กอย่างหยอกล้อ ธันวาก็พาริมฝีปากออกมาแล้วก้มซุกไซ้ที่ซอกคอขาวอย่างหนักหน่วง หน้าเนียนก็เงยหงายขึ้นอย่างสะท้าน แล้วขบกัดเบาๆที่ติ่งหูนิ่ม ธันวาไม่ลืมที่จะสร้างรอยรักสีแดงเอาไว้ที่ซอกคอขาวของเตวิท มือก็เริ่มสอดเข้าไปด้านหลังเสื้อของเตวิท อืม เตวิทก็ออกมาแผ่วเบา เมื่อมือร้อนของธันวาเริ่มขยับมาลูบไล้หน้าท้อง และขยี้ลงไปบนตุ่มไทยอดอย่างเน้นๆ ปากกับจมูกยังคงชิมความหอมหวานที่ซอกคอไม่หยุด ธันวาจัดการถอดเสื้อนอนตัวบางของเตวิทออก สะโพกนั้นก็คือแบบหนุบหนับมือมาก ปากอุ่นก็เม้มยอดอกเล็กของเตวิท เตวิทถึงกับสะดุ้งนะธัน อืม อย่าเล่นแบบนี้สิ เตวิทก็บอกออกมาเสียงสั่นเต็มไปด้วยความต้องการที่คนรักสร้างขึ้น ธันวาก็อุ้มเตวิทขึ้นมายืน เตวิทก็รีบโอบเอวของธันวาไว้กันตกทันที ธันวาก็ลุกมาปิดผ้าม่าน เอ้ย เปิดผ้าม่านและประตูกระจกบานเลื่อนที่ระเบียงออก เสียงคลื่นน้ำทะเลก็ซัดเข้าหาฝั่งให้ได้ยิน ธันทำอะไรอ่ะ เตวิทก็ถามขึ้น มีดนตรีประกอบแบบเนี้ยน่าจะได้อารมณ์มากขึ้นนะครับ แต่ลองคิดภาพตามสิ เราสองคนกำลังมีความสุขกันบนชายหาดขาวสะอาดยามค่ำคืนแบบนี้ ธันวาก็บอกเสียงสั่นพร่าพอๆกันเตวิทก็หลับตาพริ้มแล้วคิดภาพตาม ธันวาก็วางเตวิทบนพื้นพรมสะอาด สัมผัสจากแผ่นหลังเตวิทนึกภาพให้เป็นทรายละเอียด เสียงคลื่นยังคงซัดสาดเข้ามาเรื่อยๆ ธันวาก็ก้มลงไปจูบคนรักที่หน้าอกเนียน สายลมของท้องทะเลก็พัดผ่านเข้ามาพร้อมกับกลิ่นอายของน้ำทะเล ทำให้เตวิทและธันวานึกถึงบรรยากาศของชายหาดได้อย่างดี มือร้อนค่อยๆเลื่อนลงไปลูบไปที่กางเกงของธันวา เตวิทถึงกับสะดุ้ง อืม เตวิทก็หน้าเนียนส่ายไปมา ธันวาก็ลุกขึ้นมาถอดเสื้อผ้าออกจากร่างกายตัวเอง โดยมีเตวิทมองตามด้วยสายตาที่ฉ่ำปือ ที่รัก ธันวาก็ถาม เตวิทก็พยักหน้าน้อยๆอย่างอายๆ แต่เพราะรักก็อยากจะทำให้ธันวาบ้าง ธันวาก็ยิ้มออกมาเมื่อเห็นเตวิทพยักหน้า เตวิทก็คลานเข่ามาหาธันวา และแล้วภาพก็ขออนุญาตตัดไปนะคะทุกคน เพราะว่าไม่สามารถก็คือบทรักของสองคนได้นะคะทุกคน โอ้โห ตอนนี้ต้องเป็นตอนที่แบบสั้นมากๆแน่ๆเลยทุกคนไปหาอ่านเองได้ที่ธันวลัยนะคะ ชื่อ เอ่อ เมียชีวิต เอ่อ เมียเช่าอะค่ะทุกคน เออ วันนี้อากาศดีเป็นบ้าเลย เสียงของน้ำปิงดังขึ้น หลังจากเดินลงมาจากห้องพร้อมแมทธิว เพื่อมารวมกันที่โต๊ะอาหาร ก่อนจะหันไปมองหญิงสาวส้มที่นั่งฟุบไปกับโต๊ะ ป้าบัวลอยครับ ยายส้มเป็นอะไรอะ น้ำปิงกระซิบถามบัวลอย ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เห็นเดินลงมาก็บ่นว่าปวดหัวง่วงนอน บัวลอยก็ตอบขณะจัดโต๊ะอาหาร นี่ส้ม เธอไม่คิดจะไปตามเพื่อนเธอมากินอาหารเช้าด้วยกันหรือไง กวินก็ถามขึ้น หญิงสาวก็เงยหน้าขึ้นมามอง กรน่ะเหรอ ส้มก็ถามกลับ กวินจึงพยักหน้ารับ ส้มไม่ตอบแต่ยิ้มออกมาเมื่อเห็นกร เดินเข้ามาพอดี พูดถึงก็มาเลย ไม่รู้ได้กลิ่นธูปหรือเปล่า เมษาก็บ่นขึ้นก่อนจะหุบปากลงเมื่อเห็นสายตาดุๆของคนรักที่มองมาอย่างปรามๆ ผมมารบกวนพวกคุณมากเกินไปหน่อยหรือเปล่า กรก็ถามขึ้น ไม่นี่ ไหนๆก็มาแล้วนั่งลงสิ คิวก็บอกกลับ ตาลกับจิวก็หันมามองหน้ากันอย่างงงๆที่คิวพูดดีกับกร กรก็นั่งลงข้างๆส้ม ว่าไง เมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง สำเร็จไหม หญิงสาวก็ถามขึ้นเสียงไม่ดังนัก ผมกำลังงงตัวเองเนี่ย เมื่อคืนเตไปหาผมแล้วตกลงจะกลับมาคบกับผมเหมือนเดิม แต่ไปๆมาๆผมรู้สึกตัวอีกทีก็ตื่นขึ้นมาบนเตียงนอนที่บ้านพักแล้ว ข้างๆผมไม่มีใครเลยนะ ผมง่วงแล้วหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ กรกระซิบเล่าให้หญิงสาวฟังเบาๆ นี่ คุณเป็นเหมือนฉันเลย เมื่อคืนธันก็เข้ามาหาฉันที่ห้อง บอกว่าเตวิทหายไป เขาเครียดก็เลยมาหาเพื่อนดื่มเหล้าเป็นเพื่อน แล้วหลังจากนั้นฉันก็หลับไปตอนไหนไม่รู้เหมือนกัน ตื่นมาอีกทีก็เช้าพอดี นี่ เมื่อวานเราสองคนเพลียขนาดนั้นเลยเหรอ ส้มก็ถามกรกลับ ชายหนุ่มก็ส่ายหน้าอย่างงงงอรุณสวัสดิ์ทุกคน เสียงเตวิทก็ตะโกนลงมาพร้อมกับโอบกอดกับธันวามา กรก็มองเตวิทอย่างสงสัย แหม ลงมาทีหลังเพื่อนสงสัยเมื่อคืนจะจัดหนักคิคิหนามปิงก็แซวขึ้น ไอ้บ้าปิงพูดเรื่องนี้บนโต๊ะอาหารได้ไง เตวิทก็ว่าเพื่อนรักก่อนจะเหลือบมองกรกับส้มด้วยสายตาเฉยเมย ส้มถึงกับงง นี่กร ไหนคุณบอกว่ามันยอมกลับมาคบกับคุณแล้วไง ส้มก็กระซิบถามทันที เต กรก็เรียกเตวิทที่กำลังเล่นอยู่กับน้ำปิง เตวิทก็หันมามอง อะไร เตวิทก็ขานรับเสียงห้วน ไหนเมื่อคืนเตตกลงกับพี่แล้วไง กรก็พูดขึ้นเสียงดัง เตวิทก็ทำหน้างง ตกลงอะไร คุณเพ้ออะไรของคุณเนี่ย เตวิทก็ถามย้อนกลับ กรก็มองเตวิทอย่างงงๆ ก็เมื่อคืนเตลงไปหาพี่แล้วเราตกลงว่าจะกลับมาคบกัน เตบอกพี่ว่าจะเลิกกับธันวาไง กรก็ทบทวนความจำให้เตวิท ทุกคนก็หันมามองหน้าเตวิททันที เดี๋ยวๆ ผมว่าคุณเพ้อเจ้อจริงๆนั่นแหละคุณกร เมื่อคืนเตอยู่กับผมทั้งคืน และคงไม่ต้องบอกนะว่าเราทำอะไรกัน แล้วเตจะลงไปหาคุณได้ไง ธันวาก็ถามเสียงห้วน ธันคะ เมื่อคืนธันก็ไปหาส้มที่ห้องนะคะ เรายังดื่มด้วยกันอยู่เลย หญิงสาวก็พูดขึ้นมาบ้าง เตวิทก็มองหน้าธันวาขำๆ นี่ส้มเธอกับกรเล่นอะไรกันฮะ ธันเขาก็บอกอยู่ว่าอยู่กับฉัน เราสองคนเมคเลิฟกันตั้งหลายรอบ จะเอาเวลาที่ไหนไปดื่มกับเธอ ถ้าเธอสงสัยจะดูหลักฐานของฉัน ที่ธันทำไว้ไหมล่ะ เตวิทพูดพร้อมจ้องหน้าของหญิงสาว กร นี่มันอะไรกันอย่าบอกนะว่าเราสองคนฝันไปน่ะ นี่เราคิดมากเรื่องนี้จนเก็บไปฝันทั้งคู่เลยเหรอ ส้มก็กระซิบถาม ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ แต่ผมนึกไม่ออก กรก็บอกกลับ นี่ตกลงกันได้หรือยังว่าใครเพ้อกันแน่ กวินก็ถามขึ้นมาบ้าง แต่มีน่าว่าเพ้อเจ้อทั้งสองคนนั่นแหละค่ะ มีน่าก็บอกออกมาตรงๆ มีน่า เควินก็ดุน้องสาว เควินจะไปดุมีน่าทำไมครับ เขาพูดเรื่องจริง จิวก็ว่าเควินบ้าง เดี๋ยวนี้กล้าดุผมละจิว เดี๋ยวก็จูบโชว์คนอื่นตรงนี้ซะเลย เควินก็กระซิบบอกจิว เด็กหนุ่มถึงกับหน้าแดงขึ้นทันที ก่อนจะลุกไปนั่งข้างตาล คุณธรครับไปนั่งข้างคุณเควินทีติ ผมอยากจะคุยกับตาลน่ะ จิวก็อ้าง นราธรก็หน้าเหวอ หันมามองหน้าตาล ไปสิครับ จิวเขาจะคุยธุระกับผมอะ ตาลก็ไล่นราธรจำต้องลุกเดินคอตกไปนั่งข้างเควิน เควินก็มองจิวอย่างคาดโทษยิ้มยิ้ม ผมว่าคุณสองคนคงฝันไปแล้วล่ะครับ เมื่อคืนคุณเตวิทกับคุณธันวาอยู่ด้วยกันจริงๆ อัสดาก็พูดขึ้น ทำไมนายถึงมั่นใจฮะ ส้มก็ถามกลับ ก็เมื่อคืนคุณธันวาเล่นเปิดประตูระเบียง แถมยังส่งเสียงดัง ผมนอนข้างๆห้องคุณธันวานะครับ อัสดาก็บอกออกมาทุกคนก็หันมามองหน้าอัสดาทันที ได้ยินเสียงอะไรฮะอัด เตวิทก็รีบถามอัสดาอย่างรวดเร็ว ก็เมื่อคืนพี่ธันกับคุณเตวิททำอะไรกันล่ะครับ ผมสองคนก็เปิดประตูระเบียงนอนเหมือนกัน ได้ยินเสียงชัดเจน เล่นเอาผมกับอัด <laughs> นอนไม่หลับเลย ภูมินก็เสริมอีกคน อ่าจริงสิ ตอนที่ปิงปลุกแมทธิวไงจำได้ไหม ที่บอกว่าได้ยินเสียงอะไรแว่วๆอะ แต่แมทธิวบอกว่าคงเป็นเสียงคลื่นเราให้ผมนอนต่ออะ ห้องเราก็อยู่ติดกับห้องคุณธันนี่นา น้ำปิงก็หันไปบอกคนรักแมทธิวก็ยกมือมาลูบคางตัวเอง ไม่น่าเลย แมทธิวก็พูดพึมพำแต่ก็ได้ยินทุกคน ไม่น่าอะไรแมทธิว ธันวาก็ถามกลับ เมื่อคืนผมไม่น่าปิดประตูระเบียงเลย ไม่งั้นคงได้ยินเสียง เผลอๆอาจจะได้ดูอะไรดีๆก็ได้ แมทธิวก็พูดขึ้นเตวิทกันหน้าแดงก่ำ ไอ้พวกบ้า หยุดพูดเรื่องนี้เลยนะ เตวิทก็ตะเบงเสียงออกมาอย่างสุดอาย ก่อนจะหันไปมองหน้าคนรักที่ยิ้มละรื่น นี่ก็ยิ้มอยู่ได้ เฮ้ย กินข้าวกินข้าวหยุดพูดเรื่องนี้ไปเลยนะ เตวิทก็บอกออกมาเสียงดัง ธันวาก็รีบนั่งกอดเอวเอาใจเตวิททันที กรกับส้มก็นั่งมองหน้ากันอย่างงุนงง เพราะคำบอกเล่าของทุกคนบ่งบอกได้ดีว่า เตวิทกับธันวาอยู่ด้วยกันไม่ได้ลงไปไหน แล้วเกิดอะไรขึ้นต้องรอชมตอนต่อไปนะฮะ